ไม่ให้มีความเสี่ยงในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับ งานฤดูหนาวจำเป็นต้องงดบริการนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนกว่าผลของการสอบสวนโรคจะเป็นที่ยุติแน่ชัดนะครับ ก็คงมีกิจกรรม2กิจกรรมนะครับที่ จะเป็นการดำเนินการโดยไม่มีผู้ชมนะครับก็ดำเนินการเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมี การประกวดนางสาวเชียงใหม่นะครับซึ่งจะทำการตัดสินในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีเฉพาะ ผู้เข้าประกวด ที่เข้ารอบกับกรรมการเท่านั้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสลากกาชาดนะครับซึ่งมีการจำหน่ายไปนะครับก็จะมีการออกรางวัลตามปกติ เหมือนกับที่ออกสลาก กินแบ่งนะครับก็คือมีเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ รวมถึงก็จะได้มีการบันทึกเทปนะครับเพื่อความโปร่งใสความยุติธรรมนะครับในการดำเนินการนะครับ สำหรับ กิจกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้านะครับ การประกวดร้องเพลงหรืออะไรทั้งหลายนะครับก็ถือว่าต้องงดไปนะครับ อันนี้ก็นำเรียนเพื่อทราบและเพื่อความสบายใจ พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอเรียนว่าในกรณีนี้นะครับทางทีมสอบสวนโรคนะครับโดยทางท่านสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ นะครับจะเร่งทำให้ รวดเร็วนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ก็ขอนำเรียนใน